วิธีการใช้งานเครื่อง ดี เอส ห้าสิบ ไอ กับ เจ็ดสิบ ไอ เครื่องนี้ลักษณะจะเหมือนกันแต่ขนาดห้องจะแตกต่างกัน หนึ่ง มีปุ่ม power on off สอง ปุ่มเซตค่า สาม ปุ่ม speed สี่ ปุ่มกดขึ้นปุ่มกดลง ห้า ปุ่ม เครื่อง ตัวฟอกอากาศ วิธีการ หนึ่ง กด power on เครื่องจะทำงานสถานะปัจจุบัน ที่เครื่องวัดค่าได้ สอง คือ การเซตค่าของ ของเราที่ต้องการกดขึ้น หน่วยจะขึ้นหนึ่ง กดลง ทางโรงงานจะเซตค่าไว้ที่ สี่สิบ เนื่องจากถ้าลูกค้าต้องการค่าที่เท่าไหร่ ลูกค้ากดขึ้นกดลงได้ สาม speed มี speed high กับ low สอง speed สี่ กดตัวฟอกอากาศในตัว ก็คือเราต้องกดทุกครั้งในเมื่อเราต้องการ วิธีการเซตค่า ตั้งเวลาเปิดปิด กดคำเซตค้างไว้ กดเลื่อน Time on ก็คือเวลาเปิด กดขึ้นลูกศรขึ้นจะเป็นหน่วยเป็นชั่วโมง จนถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลูกศรลงเป็นนาที จนครบ หกสิบ นาที ตั้งเวลาเปิดในเมื่อลูกค้าเราต้องการเปิด หรือปิด ที่เราต้องการ กดเซตอีกครั้งจะเป็น time off เวลาปิด กดลูกศรขึ้นจะเป็นชั่วโมง กดลูกศรลงจะเป็นนาที เพื่อเราต้องการปิด เวลาเราต้องการ วิธีทำความสะอาดของฟิลเตอร์ อันดับแรกเราปิด เครื่องทุกครั้ง แล้วกลับมาที่ด้านหลัง ของเครื่อง ปลดล็อก เปิดฝา ตัดต่อ เครื่องจะมีตัวแผ่นฟอกอากาศในตัว นำไปทำความสะอาดล้างหรือเป่าฝุ่นดูดดูดฝุ่น เป่าลมย้อนสำหรับลมเข้า แผ่นที่สองก็คือแผ่น กรอง ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนำมากลับใช้ที่เดิม แล้วกลับมาเปิดเครื่อง power on เครื่องจะทำงาน ทุกอย่างที่ตั้งค่าไว้เครื่องจะจดจำไว้ตลอด สมมุติว่าถ้าน้ำเต็มเครื่องจะฟ้องว่าแทงโฟ จะมีอะลาม เครื่องจะหยุดการทำงานทันที ในเมื่อเราเทน้ำทิ้งทำความสะอาดถังน้ำเรียบร้อย แล้วกลับมาใส่ที่เดิม ตามล็อกของมัน เครื่องจะหน่วง ในการทำงานสามนาที ขอบคุณครับ